สถาบันส่งเสริมพัฒนากิจกรรม ปิดทองหลังพระสืบสานตามแนวพระราชดำริ ผู้แทนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านนายอำเภอสัตหีบ และก็ผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ต้องกราบขออภัยประการที่หนึ่งก็คือท่านปลัดกระทรวงเองเนี่ยจริงๆแล้วท่านอยากจะมาเป็นประธานในการเปิดเมื่อวานนี้นะครับ บังเอิญเมื่อวานนี้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเข้าไปชี้แจงงบประมาณในวาระสองนะครับขั้นกรรมาธิการที่สภาเมื่อวานนี้ นะครับ แล้วก็เลยมอบหมายผมมาทำหน้าที่ในวันนี้แทน นะครับ อย่างไรก็ดีก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ อยากกราบเรียนทุกท่านว่าเรื่องนี้มีความสำคัญในการทำงานของพวกเราซึ่งเป็นข้าราชการอย่างมาก คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราคงได้ยินกันได้ฟังกันมาหลายปีมาก และการได้ยินได้ฟังของพวกเราเองเนี่ยซึ่งเป็นข้าราชการปฏิบัติงานเนี่ย ก็มีความคิดที่หลากหลาย นะครับมีความคิดที่หลากหลายก็เข้าใจกันก็ไม่ค่อยตรงกัน หลายคนก็มองว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเรื่องของการทำการเกษตรอย่างเดียว หลายคนก็มองบอกว่าไม่ใช่ นอกจากเรื่องการทำการเกษตรหรือการทำมาหากินแล้วเนี่ย ก็คือเรื่องของการดำเนินชีวิต ในแต่ละวันด้วย แต่ในขณะเดียวกัน หลายหลายส่วนพูดหรือโดยเฉพาะที่คสช.เนี่ย ได้กำหนดเป็นแนวทางแล้วก็เป็นนโยบายในการปฏิบัติเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช้มาใช้ในการปฏิบัติราชการ จริงๆแล้วคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยความหมายกว้างมากครับ ความหมายที่ ที่ได้รับการยอมรับกันแล้วก็คนนำไปใช้แล้ว ได้เห็นผลก็คือ เอาสั้นๆก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ประการหนึ่ง ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ประการหนึ่ง ส่วนการปฏิบัติหน้าที่จะทำเพื่ออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเอกชน ก็เพื่อธุรกิจ เอกชนที่เขาเป็นลูกจ้างอยู่ ถ้าทำหน้าที่เป็นข้าราชการเหมือนพวกเรา ก็คือทำหน้าที่ในการดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชน แต่ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการปฏิบัติ เอาง่ายๆคำว่าสวอต ทุกท่านคงรู้จักแล้วก็ทำกันมานาน คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคของพระพุทธเจ้า ถ้าท่านที่นับถือศาสนาพุทธต้องกราบขออภัยที่บางบางท่านอาจจะ นับถือศาสนาอื่น คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เราก็ได้ยินได้ฟังกันมานานมาก จริงๆแล้วถ้าลองท่านลองวิเคราะห์ ดู เอาเรื่องสวอตก็ได้ เรื่องสวอตเนี่ยเราทำเป็นข้าราชการมา ไม่ว่าจะมีตำแหน่งอะไรตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนถึงผู้ปฏิบัติงานข้างล่าง เราได้ยินกันมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี แล้วเราก็ทำกันมาอยู่เรื่อย ต้องวิเคราะห์สวอตก่อนก่อนที่จะทำแผนพัฒนาก่อนที่จะทำแผนยุทธศาสตร์อะไรต่างๆ จริงๆแล้ว